สวัสดีครับ มาพบกับ MITSUBISHI PAJERO นะฮะ สองจุดห้า จี ที นะฮะเป็นตัวขับสี่นะครับ โฟร์ wheel ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะฮะฟรีเงินดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะฮะ หก ปี ตัวรถเป็นสีดำนะบอดี้บางเดิมครับ มาพร้อมแร็คหลังคานะ ขนข้าวขนของสะดวกสบายเลยครับ พร้อมเที่ยวนะฮะ สายลุยไม่ควรพลาด รถไม่มีชนหนักนะบอดี้บางเดิมเลยครับ เป็นแม็กของตัวใหม่นะครับ ภายในก็สวยๆครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มี cruise control นะเบาะเป็นเบาะหนัง แอร์แบ็กคู่นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าครับ เกียร์ออโต้ขับสี่นะครับ โฟร์ wheel เบาะก็สภาพสวยครับ ไม่มีขาด ไม่มีแตกนะครับ ภายในสวยสะอาดใหม่กริบ มีจอกลางเพดานนะครับ เบาะแถวสองแถวสามพับได้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย ท้ายกว้างขวางครับ เครื่องเกียร์ก็ปกตินะครับ สนใจนัดดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับ ซอยโกสุมร่วมใจครับ กรุงเทพ